เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเปิดขนส่งผู้โดยสารในวันที่ สาม ธันวาคม เราทราบว่าสถานีรถไฟในจีนมี สิบสี่ สถานี ในลาวมี สิบ สถานี คือ หนึ่ง สถานีบ่อเต็น สอง สถานีนาเตย สาม สถานีนาหม้อ สี่ สถานีเมืองไซ ห้า สถานีเมืองงา หก สถานีหลวงพระบาง เจ็ด สถานีกาสี แปด สถานีวังเวียง เก้า สถานีโพนโฮง และ สิบ สถานีนครหลวงเวียงจันทร์ แต่ก็มีสถานีอีกหลายสถานีในลาวที่ไม่ได้พูดถึง เพราะเป็นสถานีขนส่งสินค้า เราก็จะมาดูว่าสถานีรถไฟในลาวมีสถานีใดบ้าง สถานีแรกของลาวที่ติดกับชายแดนจีนก็คือสถานีบ่อเต็น ผมได้ฟังสาว สิบสอง ปันนาแนะนำเส้นทางรถไฟ เขาใช้คำว่าขอบแดน ที่เราใช้คำว่าชายแดนนั่นเอง ก็เป็นอีกคำศัพท์หนึ่งที่เราได้ทราบ จากสถานีบ่อเต็นก็จะเห็นโลโก้สีแดง หมายถึงสถานีที่ขนส่งผู้โดยสารอย่างเดียว ไม่มีคลังสินค้าขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ที่สถานีนี้ เส้นทางรถไฟจากแต่ละเมืองก็จะตัดตรงมาเลยนะครับ ถ้าเจอภูเขาก็จะเจาะเป็นอุโมงค์ผ่านภูเขาไปเลย รถไฟที่แล่นในอุโมงค์ก็จะมีความกดอากาศเพิ่มขึ้น ก็ต้องมีระบบปรับความดันอากาศในรถ รถที่แล่นภายในอุโมงค์ก็จะนิ่งมากกว่าด้านนอก สถานีต่อมาคือสถานีนาเตย สถานีนี้ก็เป็นโลโก้สีเหลือง ก็คือขนส่งผู้โดยสารและมีคลังสินค้าขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ที่สถานีนี้ด้วย ถัดมาคือสถานีนาหม้อ ขนส่งผู้โดยสารอย่างเดียว ใช้โลโก้สีแดง จากสถานีนาหม้อต่อมาก็จะเป็นสถานีนาทอง สถานีนาทองนี้ก็จะไม่มีผู้โดยสารขึ้นลง เพราะเป็นสถานีขนส่งสินค้าอย่างเดียว ใช้โลโก้พื้นสีดำหรือสีน้ำเงินเข้ม รถไฟที่ใช้ในการขนส่งสินค้าก็ไม่ใช่รถโดยสาร ถัดจากสถานีนาทองก็เป็นสถานีเมืองไซ สถานีนี้ก็เป็นโลโก้สีเหลือง ก็คือขนส่งผู้โดยสารและมีคลังสินค้าขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ที่สถานีนี้ด้วย รถไฟความเร็วสูงที่เป็นรถโดยสารกับรถขนส่งสินค้านี่ก็แยกกันนะครับ เพราะการขนส่งผู้โดยสารก็ต้องการความเร็ว จะไม่ลากตู้สินค้าไปด้วย ปกติรถไฟขนส่งสินค้าก็จะวิ่งในตอนกลางคืน ใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคยมีผู้ทดลองนั่งรถไฟโดยสารจากบ่อเต็นมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์ระยะทาง สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตร ก็ใช้เวลา สาม ชั่วโมง ก็นับว่าสะดวกในการเดินทางมาก ผมก็จะขอจบคลิปที่สถานีเมืองไซนี้นะครับ คลิปหน้าก็จะได้เล่าให้ฟังต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ